สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีรพลในฟุตบอลวันเสาร์นะครับวันนี้มีฟุตบอลเตะกันถึงสี่คู่นะฮะสำหรับฟุตบอล premier league ครับตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นจบอีกทีนี่คือตีสี่เลยนะครับเพราะว่าเขายังคงหนีโควิดอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนบอลเข้าสนามไม่ได้ premier league จะต้องเตะแบบห้ามเวลาชนกันครับเพราะว่าแฟนบอลปกติแล้วที่เตะสามทุ่มพร้อมๆกันก็คือต่างคนต่างไปเชียร์เซาก็แฟนเซาไปเชียร์ไปเชียร์เซาแฟนลีดส์ก็เข้าเอลแลนโรดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องถ่ายทอดสดผ่าน Sky Sport นะฮะเวลามันจะแบบเรียงแบบบอลโลกเลยอ่ะก็คือหกโมงเย็น หกโมงครึ่งเป็นแมนยูเจอไบรตัน นะครับสามทุ่มเนี่ยเป็นคิวเอเวอร์ตันออกไปเยือนคริสตัลพาเลซห้าทุ่มครึ่งเชลซีเจอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็จบด้วยตีสองตรงนะครับตีสองนี่จะเป็นเบอร์ลี่ที่ลงสนามเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเพราะฉะนั้นวันนี้ premier league เนี่ยเพียบเช่นเดียวกับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอ่ะลองมาดูข้อความกันก่อนเมื่อวานนี้หลายคนส่งข้อความใน YouTube เข้ามาหาผมนะฮะซึ่งหลายท่านเนี่ยก็ดูจากหลากหลายประเทศเลยนะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยไปทั่วอยู่แล้วไม่มีล็อกในแค่ประเทศไทยนะฮะมีคุณบ้านนอกคอกนาฮะบอกว่าดูทุกครั้งที่พี่พูดเรื่องข่าวฟุตบอลนะครับจากสวรรณเขตสปปลาวนะฮะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็คุณธนพัฒน์ครับบอกว่าเป็น เอฟ ซี จากอินเดียเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยคุณอูนิเมคินนะฮะ บอกว่าดูจากสปปลาวโอ้โหจากปากเซนั่นเองอ๋อตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าคือคือที่ไหนอ๋อผมนึกว่าประเทศไทยนะครับ เออผมก็ยังงงว่าเอ๊ะอยู่จังหวัดอะไรอ๋อมาจากลาวนั่นเองนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ จากคุณคำไมายวงเวียนฮะบอกว่าคุณนาย คุณนายครับจากเทียนทะเลยี่สิบหกโอ้โหเทียนทะเลนี่สมัยก่อนผมไปบ่อยมากนะครับถือว่าเป็นทะเลที่เดียวของกรุงเทพนะครับแถวพระรามสองนะฮะเทียนทะเลก็คือแบบมีอาหารการกินเยอะมากเลยนะครับอ่ะวันนี้ไม่นอกเรื่องครับเพราะว่าฟุตบอลเยอะเหลือเกินนะครับทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็ premier league ของอังกฤษนะครับเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับอย่าลืม ดูย้อนหลัง YouTube ได้เลยนะครับที่ ball90 Official นะฮะมีกูรูมาฝากข่าว Exclusive ให้กับคุณผู้ชมแล้วคำทำนายมากมายนะครับวันนี้ไปดูฟรีทีวีกันก่อน พี พี ที วี ถ่ายสามคู่เลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันกีฬาสีเลยก็ได้ฮะทั้งตอนเย็น premier league แล้วก็บุนเดสลีกาสองคู่นะครับอ่ะใครอยากตามฟุตบอลที่ฟรีทีวีถ่ายทอดสดนะฮะย้ำคุณผู้ชมเลยครับต้องใช้ก้างปลา <coughs> พวกเสาอากาศรวมถึงหนวดกุ้งนะครับใครที่ใช้จานดาวเทียมดูบอลไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะหลุดไปไกลถึงต่างประเทศแล้วก็ทำให้เราโดนฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนติดพวกก้างปลาเสาอากาศกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะมาวันนี้ครับไปตามคู่ที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดก่อนหกโมงเย็นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันนะครับ ราคาต่อรองมาแมนยูไนเต็ดต่อเล็กน้อยปีศาจแดงวันนี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกลับมาอยู่ในเส้นทางเส้นทางของชัยชนะแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งปราบลูตันทาวน์แต่นั่นคือลูตันไงฮะนึกไหมฮะชนะสามประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเมสันกรีนวูดจะกลับมาเป็นตัวจริงกำลังมองว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยวิกตอร์ลินเดเลิฟจะโดน drop ไหมหลังจากที่พลาดสามลูกรวดผมว่ามีโอกาสนะครับน่าจะเป็นโอกาสของเอริกไบยี่แฮร์รี่แม็กไกวร์คู่กันครับถ้าไบยี่ไม่แบบ ไม่ไม่แบบแย่ไปก่อนนะครับไม่เจ็บไปก่อนนะครับผมเชื่อว่าไบยี่จะลงสนามนะครับวันพิซซ่าจะกลับมาตรงกลาง ตรงกลางวันนี้ผมว่าเฟร็ดลง คู่กับพ็อกบา นะครับและข้างหน้ายังเป็นบรูโน่แรชฟอร์ด เมสันกรีนวูดแล้วก็อองโตนี่มาซิยาตอนนี้ฟันเดอร์เบกผมว่าจะเป็นแค่ตัวสำรองวันนี้ปีศาจแดงมีดีครับไบรตันเล่นเกมบุก ช่วงนี้มั่นใจมากเจอนิวคาสเซิลถล่ม สามศูนย์ จะเข้าทางแมนยูแมนยูจะเอาชนะไบรตันที่ เอ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium ได้อย่างน้อยหนึ่งประตูจัดไปปีศาจแดงครับ เอ่ออันนี้ไป พี พี ที วี ก่อนนะฮะคู่ที่สองช่องสามสิบหกถ่ายทอดสดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับเอาส์บวก นะครับใครที่อยากดูบอลฟรีแล้วลุ้นไปด้วยกับไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม ก็จัดไปคู่แรกแมนยูนะฮะเข้ารายการสดหกโมงเย็นช่องสามสิบหกคู่ที่สองครับดอร์ทมุนด์เจอกับเอาส์บวกสองทุ่มครึ่งดูกันต่อผมว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลัง peak มากๆกับสามกองหน้าสุดเร็วทั้งเจดอนซานโชเออร์ลิงฮาแลนด์และก็จูดเบลลิงแฮมที่ได้มาอายุสิบเจ็ดปีเก่งมากเอาส์บวกไม่รอดครับวันนี้เล่นในบ้านจะโดนดอร์ทมุนด์ถล่มแน่นอนนะครับคู่ที่สองดอร์ทมุนด์ครับคู่ที่สามครับห้าทุ่มครึ่ง <coughs> ดูกันต่อเนื่องทางช่องสามสิบหกนะฮะชาลเก้ศูนย์สี่เจอกับแวร์เดอร์เบรเมนครับชาลเก้เนี่ย โอ้โหแย่มากนะครับโดนบาเยิร์นถล่มมา แปดศูนย์ นะครับส่วนแวร์เดอร์เบรเมนเพิ่งโดนแฮร์ธ่าเบอร์ลินถล่มมา สี่หนึ่ง ผมเชื่อว่าวันนี้ชาลเก้ราชันสีน้ำเงินจะกลับมาได้ในการเล่นที่เวลตินอารีนาครับผมมั่นใจว่าชาลเก้จะเฉือนเบรเมนหนึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทางช่องฟรีทีวีนะครับจัดไป แมนยูไนเต็ดครับ คู่แรกคู่ที่สองจัดไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และคู่ที่สาม ชาลเก้ศูนย์สี่ส่วนใครอยากได้ premier league เพิ่มเดี๋ยวจัดในไลน์ครับแอดไลน์เข้ามาเลยตรงนี้ครับ